พี่เอาขึ้นมาให้มันได้ หายไปไม่มีประโยชน์นะเอาขึ้นไม่ได้
กดลงอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเข็มขัดแชมป์ใส่พี่เขาดิ
เนี่ย
เจ็บ
ไหมเข็มขัดอะ
เข็มขัดแชมป์นะ
มันมีตูดไม่ใช่เหรอพี่ตูดอยู่ไหนอะ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตูดของมัน
ไป
พี่ตูดคันนี้อยู่ไหนอะ ไม่มีอ๋อไม่มี
เอาเข็มขัดแชมป์ใส่
ไม่เจ็บไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บ
เจ็บไหมเอาเข็มขัดไหม
ว่าเป็นยังครับ
มันออกยาว
ขาดมันจะเล่นยาก
อย่างนี้มีน้ำหนักนะมีไซส์อย่างเงี้ย
ใช่ออกอย่างเดียวเลย
เจอพี่แฝดแล้วสายหน้าใหญ่ด้วย
วันนั้นแต่สองร้อยอย่างบัวมาไปแล้ว
น่าจะอยู่มั้ง
ไม่อยู่พี่พี่เหวี่ยงมัน
อยู่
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 ไอ้แล้วปลายมันย้อนขึ้นมาด้วยน่ะ
แต่แต่มันยอมแล้วแต่ยังกดอยู่ไม่มีก๊อกมี
หนึ่งสอง
พอเห็นตะขอแล้วก็พุ่งอีก
ยังสู้อยู่
กดกดยับเลย
พร้อมเลยเหรอ เบรกอ่อนหรือปลาตัวใหญ่พี่
ปลาตัวใหญ่ดิ
เหลือร้อยเมตรพี่เยอะต่อไปยัง
ตามไปมุมนู้นตามไปมุมนู้นตามไปมุมนู้นเออ นั่นแหละ อย่าให้เข้าใต้เรือนะ
เยอะช้าๆลงเร็วๆพี่แต่ต้องหมุน
เออหวยโลนั้นตัวนั้นเลย
ไปแล้ว
ตื่น สองชั่วโมงพี่วันนั้นแบบนี้เลย
นั่งได้ไหม
ระวังเบ็ดนะพี่ตูดตรงตูด
มีไซส์มีไซส์
โอ้โหกด
เตรียมตัวเลยพวกพี่อะ
ปลาบึก
ปลาบึกอัดแบบปลาบึกไม่ได้ปลาบึกมันมาแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับ
ได้เนี่ย
ดูดิ
เฮ้ย
เด็กมันอ่อน
ไปผมก็จะไม่ไหวแล้ว
อย่ามาร้องนะไม่ทันไม่ถนัดซ้าย
หยุด หยุด หยุดสิวะ
ไม่ปล่อยมันมาตรงนี้
วัฒนาอย่าปล่อยมากนักนะ เรือน้อยแล้วนะ
ยาวกันนะ
ปั๊มมันมากเออเก็บคืนมาก
เอา พี่วางไปคันนะ เด้งปึ๋ง ปอก
อย่าหน้ามาได้ขนาดนี้อย่าให้ฝึงเลยเออเดือนให้เห็นหน้าสักตัวหน่อยดิ
รอทั้งคืน
ทนทนแดดทนฝน ทนแดดทน
แดดทนฝนมาทั้งคืน
เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเนี่ยทนเนี่ยความหมายนี่ที่แรกเราเข้าไปดอกมันเข้าไม่ได้อะ
เข้าไม่ได้ฝนมา
จัดให้หน่อยลุงลาง
วิ่งชนตาย
เร็ว
เฮ้ย
เออตายเลย
ไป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 
ไอ้เอาขึ้นลงขึ้นลงให้สุดเลยเออว้าทีนี้เฮ้ยดัง
ไอ้ธงไง
ดังดัง
ธงร่มโดดตูมตูมเรือแม่งวิ่งปุ๊บ
เรียบร้อยเลย
มันไม่สู้แล้วจับเลย
สู้ดิไม่สู้ได้ไงเราต้องสู้ดิ
ไม่มันตื้อๆ
ไม่เราเราไม่ตามไม่สู้แล้วคนไม่สู้
คนน่าจะไม่สู้แล้ว
คนเริ่มถอดแล้ว
ปลาอะไรครับเนี่ยตะโกนมาปลาอะไรครับ
มาแล้ว
โชว์ทีดิเอามาโชว์เขาทีดิพี่
เดี๋ยวพาทัวร์เรือเนี่ย
ตะขอไม่ได้ใช้หรอกเนี่ยอีกสองชั่วโมงอ่ะ
จริงเหรอ
มีช่างภาพถ่ายรูปไปด้วยพี่
หันไปแอคอาร์ตใส่เขาที
ถ่ายไม่ได้ไม่ได้
เอาใครจะเอาต่อซ้ายอ่ะไม่ไป
ต่อเลยเราเปลี่ยนเลย
โหมันหลุดเลยดิ
มันออกไปเรื่อยๆอ่ะ
หมดแรง
พัดพัดพัด
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
กลัวหลุด
เอาเอาคนมีประสบการณ์ก่อน
ไปก็ไหวต่อเลยยาวเลย
โยกโยกดึงดึงวางท้ายหน่อยยำเดี๋ยวนั้นจะวนเข้า
จะได้แบบมีกำลังใจหน่อยนั่งต่อหน่อย
เรือ
อ้วนกว่าเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ตกเอาแต่ปลาไหลขึ้นมาทั้งคืน ทั้งคืนเลย
เล่นแต่ไปเดียว
โอ้
เอาดึงตะกัวออก
เลยนะ
ดึงตะกัวออกหนังยางออก
ยังไม่ถึงเลย
ขาวๆอ่ะน่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้องกดมือถือออกด้วยนะ อุ้ยตัวนั้น
จริงเหรอ
ตัวนั้นใหญ่เลยพี่ ตัวนั้นใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวทุบ
นู่นน่ะเห็นปะเห็นปะขาวๆนู่นน่ะเห็นปะ
ไหนวะ
เนี่ยเห็นปะ
เออโลนัน
โลนันโลนันขึ้นหน้าเรือเลย
นันตัวเบลอเลย
โลนัน
เอาขึ้นหน้าเรือเลย
แล้วมีมัดกิ๊บอย่างนี้โลนัน
เอาตะขอใหญ่
ขึ้นแล้วเนี่ย เหมือนฉลามเลยฮะ ปลาโลนัน
ออกได้ไหม
ไปแล้วไปแล้วพี่เดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาครีมตัด ไม่ไม่ครีมตัดไม่ดีลูกลูกหนึ่ง ครีมครีมไหนก็เล็กครีมครีมกลับเราอยู่ไหน
อยู่นี่
ได้พี่ลูกหมุนนะ
ที่นี่ไงครีม
เนี่ยกันไกลเนี่ยตัดเชือกเดียวหนังยางก็ขาดแล้ว
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้ใช้หนังยาง
ไม่รู้ทีแรกก็ป่าแม่งกินแล้วปล่อยลงไป
โลนัน
ขอใหญ่เดี๋ยว
ยังถ่ายอยู่ไหม
เอาพี่ตรงนั้นหลบไปก่อน
เวโลกวน
เดี๋ยวไปขึ้นหัวเรือเลย
ไปไหนขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
เอามาสองคนนี่ขอเตรียมไว้
ขาว
โดนจนได้โลนันนะ
เดี๋ยวเอามาก่อนพี่ถอยไป
เหมือนฉลามอ่ะ
อืม จะโลมาก็ไม่โลมาจะฉลามก็ไม่ฉลาม
ก่อนสวิงอ่ะ
ของ rare item
งัดออกพัฒนาซ้ายออกไป
ถอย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 ยังพี่
ได้เป่าปากเลยแหละ
มันดึงลงอีก
ระวังระวังเลยเออ
มีก๊อกสองมีก๊อกสองได้ลุ้นได้ลุ้นมีก๊อกสอง
แต่คืนแล้วพี่เราเกียร์คืนแล้ว
พี่
เกียร์เกียร์ไม่
อย่ากระตุกอย่ากระตุกตรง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 จับตรงตรงโยกกันตรงตรงเออไม่ต้องไม่ต้องเหวียง
เอาท่านนู้นไม่หย่อนนะ
ก็เดี๋ยวนั่งเก๊กันดิ
น้ำแล้ว
นี่ถ่ายน่าจะเป็น
นู่นนู่นนู่น
หลังเรือ
อุ้ย ยาวพอๆกับคนเลยนะ
ฉลาม
น่าจะมีเมตรหนึ่ง คุยเป่าปากแล้ว
กินไม่หยุดเลย
เอาขึ้นมาพี่
หวนรัด โรฟี่เลยตัวนี้
ต้อง ต้องถ่ายแต่ละคนนะยืนถือแต่ละคนได้
ถามมันซื้อให้
เท่าไหร่ห้าพันนั่งมือสอง เป็นชุดตกปลาบึก
ได้ได้ พันมือสองโอเค
นู่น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 
เดี๋ยวมันเห็นเราเดี๋ยวมันวิ่งอีก
ครึ่ง
มี
เละ
ห้าพันนะ สี่สิบ
ไกลไหม
เหลือประมาณ ว่า
ไม่ถึงสิบเมตร
ถ้าจากช็อกเนี่ยประมาณหกวาพี่
เอาแล้ววะเข้าช็อกแล้วช็อกก็ไปแล้ว
ได้ใหญ่เอาได้เรื่อง
เราแสดงว่าหนุ่มคนนี้เก่ง เก่งมาก
ผ่านแล้ว
ผ่านได้มีผ่านแล้ว
กินแม่สารได้แล้ว
ยังยังยังอัดเตาอีกรอบนึงยังโอเค ถ้าก็ลังอัดเตาผ่านก็แสดงว่าโอเคแล้ว เตาตัวร้อยโลอ่ะ
ปล่อยแล้วปล่อยกันมาซ้ำ
พี่มามาทางนี้ไหม
ก่อนเอาปล่อยงานหนึ่ง
ได้มันจะพันกัน
ไม่ต้องเดินตามอย่างนี้เดี๋ยวดัน
โอ้ยเต็มปาก
รถลมหน่อยรถ
จะถ่าย
ทีเดียว
โอ้โหเอาเรื่อง
เฮ้ย
บอกว่ายาวยาวเท่าคนน่ะ
ไปไหนไปไหนเอ้า
เฮ้ยอย่าพึ่งนะ
เออมา
ใหญ่
คือนี่หว่า
มีคนยังมาช่วยเชียร์
จมอีกแล้ว
ผมบอกว่ายังไงไม่ไม่ได้อัดก็ยังดียังช่วยเชียร์
หล่อเลยวันนี้ขึ้นมาได้วันนี้
เฮ้ยเกงเอาเชือกวะ เชือกมีนะเรือเส้นใหญ่อะ
เหนื่อยก็สี่นะ
สามก็พอแล้วมั้ง
ทำได้นี้ผ่านผ่านผ่าน
โอ้เกียร์สาม
มุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
หลอกเกียร์สี่ดิ
เกียร์สี่แล้ว
ผมมันเห็น
สั่งเมาเลยอ่ะ
หน้าแดงเดือกแล้วอ่ะ
จากเมาเรือ
กระเป๋าปากผู้ผู้ผู้
พี่เบสพี่พี่เบสพี่
นะมาต่อไว้ที่เรือเลยไม่ต้องเอามาทีหลังไม่ต้องเอาไป
ของไม่อยาก
มันเห็นแล้ววิ่งหนีเรื่องแบบเนี้ย มีขึ้นที่ไหน
ดื้อจังวะ
เออ เอ๊ะตกมาอย่าไปเลี้ยง
โหพี่ตัวไอ้นี้ โหผมบอกพี่เลยพี่ทำบ่อบ่อหมดเป็นแสนแน่ พี่เอาตัวแบบนี้ไปเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงไอ้นี่ตัวนึง
ให้กูเกี่ยว
เมื่อกี้มันลอยแล้วอ่ะ
เลี้ยงไอ้
พี่เบี่ยง
ตัว อ่าลงทุนสร้างบ่อก็ไม่คุ้มแล้ว
ไปอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
เหนื่อยแล้วใจเย็น
อ้าว นั่งว่าชะลอชะลอ
ไปแล้ว
เอาไม่
พอพอ
โอ้
พี่ไม่ต้องคุมอย่าคุมอย่าคุม น้ำผมไปไหนวะ
โอ้ย
เกงเอาเชือกผูก
อยู่ประมาณหกว่าประมาณสิบกว่ารอบแล้ว
กลับไปอีกแล้ว กลับไปจุดเดิม
อยู่ลงช็อก
เอาพี่เอา เอา
เหมือนไอ้หนุ่มคนนั้นที่มาได้มาแต่ไม่เจอ รอดอยู่ใต้เรือ
ไหนวิ่งเลยอ่ะ
เชื่อ
เฮ้ย
มุดอีกแล้วอย่าไปใต้เรือนะ มาแล้ว
ปล่อยสมอง ปล่อยสมอง
ไปได้แค่นั้นแหละ เรียบร้อย โอ้โห นี่
ของของอะไรกันไม่รู้
โอ้โหขนาดเยอะมันนี่แรงโคตรเยอะพี่
ลบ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 
ทางไหน
อุ้ย ลุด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 
ของเล็กไปไหน ยังไม่หมดเลยพี่
เดี๋ยวพี่วิกถอยก่อน
เออเดี๋ยวหาย
ถ่ายก่อน
ปล่อยไปนะ
ปล่อยสายไปหัวแล้วพี่ปล่อยข้างล่างกันไปหัวเลย
ใหญ่เท่าเท่าเท่าโบ๊ทอ่ะ
ก็บอกว่ายาวเท่าคน
พี่เบิร์ดต้องต้องไปปลุกเบิร์ดมาดู
หายท้องแล้วหายท้อง
เล็กก่อนนี่
หายท้องแล้วหายท้องแล้ว
ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่งนะ ขอผมด้วย ผมขาไม่ดี ลอกเลย เอาเอากันไปออก
ไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไปรู้นี่ไปนี่ไป
ขึ้นดิ
ไม่เคยเชื่อเถอะ
ยืนยันไหน
ตัวไปยกซอย
เชือกของก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่พี่ตัวใหญ่ๆยก
เอาแล้วเฮ้ย
พี่โตไป
หลังไม่ดีไอ้ช่วยหน่อยไอ้หนุ่มเฮ้ยเร็ว
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยอย่า
จะล่วง
หนุ่มเดี๋ยว จับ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 ไปดิไว้
โอ้ลื่น
ดันหางขึ้นไปเหรอ
ไม้หักปะวะ
เออดันหางขึ้นมา
ไอไอเอ็มเอ็มเอ็มไอบิ๊ก สวัสดหางขึ้นมา
ดึงดึงดึงขึ้นไปแล้ว
ติดอะไรเปล่า
ขอเกี่ยวล่างก็
ของเกี่ยวแคมเรืออยู่เนี่ย
เอาพี่ปล่อยนี่นะ
ฝังเข้าไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมขยับตัวนี้นะ
โอ้ลื่น
แต่ของเกี่ยวนั่นหรือว่า มาแล้ว
เดี๋ยวพี่มันยังเกาะอยู่ พี่ยังเกาะอยู่
พี่ปล่อยพี่ปล่อยนะพี่ปล่อยนะเอากระตุกออกอ่ะ
มันต้อง
พี่ไปถือนี่พี่ไปถือนี่
ตะขอมันเกี่ยวอยู่ไหม
มันมันมันเกิดขอถ้าเราดึงพี่มัน
เฮ้ยใจมึงเดี๋ยวเดี๋ยวรอมึงเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันขึ้นมาแล้วนะ
ตะขอมันเกี่ยว
เกี่ยวมันเกี่ยวเนี่ยพี่เกี่ยวนอกเรือใช่ปะ
อ่ะถือไว้
ไหนวะ
เนี่ยเกี่ยวอยู่ข้างหน้าข้างนอกเนี่ยต้องดันออกมาก่อน
เออตะขอเกี่ยวกับ
ตะขอตัวนั้นนะสับเลย
เนี่ยของน้อง
หลุดแล้วหลุดแล้วพี่
ยกเลยยกเลย
สองสาม โอเคโอ้
ชื่ออะไรนะนามมันชื่อว่าอะไรนะ
โลนัน
เอาซะปวดหลังเลย
ตัวนี้มีเท่าไหร่ล่ะเนี่ยสามสิบนั่นละมั้งน่ะ
ผมว่าเกินยี่สิบ
เออ
ใส่แรงดีจะหางเยอะดิ เอาตะกอ เอา ดูหน้าดิ
มันเหลี่ยมไหนเนาะตะขอมันบิดเลยเนี่ยตะขอตะขอบิด
ถือกล้องถือกล้อง
เห็นหน้าตะขอไปไหน
มันบิด นะหน้านี้นะ
เก็บที่
พี่ถือนี่พี่ถือนี่
มาตกหมึกด้วย บ้าเอ้ย
กับหอบเลย
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่ลึกขนาดไหนพี่
ไป ไป เดี๋ยว
ลบเลยลบ
ใครจะถ่ายรูปถ่ายเต้ามาถ่าย
แฝนหัวเรือพี่แฝน
นอนนอนคู่เลยได้ไหม